วันนี้ถือกันแบบสบายจริงๆไม้กันสั่นอะไรไม่รู้เบามาก สวัสดีครับวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมมีไม้กันสั่นตัวเล็กนะครับที่เหมาะกับการท่องเที่ยวเดินถ่ายเที่ยวถ่าย vlog ตัวเองนะครับเหมาะมากๆเลยกับการขนย้ายไปนู่นไปนี่ตัวที่ผมพูดถึงนะครับเป็นไม้กันสั่นของทาง Zhiyun ซึ่งทาง Zhiyun ได้ออกตัวไม้กันสั่นตัวนี้มาใหม่สดๆร้อนๆเลยไม้กันสั่นที่ผมว่าตัวนี้นะครับก็คือ Crane M สอง Crane M สอง ตัวนี้นะครับอัดฟังก์ชันต่างๆของรุ่นพี่เขามาใส่ตัวไม้ gimbal ตัวเล็กตัวนี้ฟังก์ชันไหนที่ Weebill Lab กับ Crane สาม นะครับมีตัว Crane M สอง ตัวนี้ก็มีถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วครับไปเลยครับ ตัวกล่องนะครับก็จะมีกล่องโฟมดำกันกระแทกมาให้แบบนี้นะครับ เปิดเปิดออกมาเราก็เจอกับตัว Crane M สอง ครับซึ่งเป็นไม้กันสั่นที่พกพากล้องแบบนี้นะครับ Compact หรือว่า Mirrorless ที่น้ำหนักไม่เยอะเกินเอาออกมาทีละชิ้นเลยครับก็อันนี้มีเพจให้นะครับตัวไม้กันสั่น Crane M สอง นะครับตัวนี้เล็กมากๆซึ่งความรู้สึกครั้งแรกที่จับนะครับรู้สึกว่ามันเล็กกว่า Smooth สี่ซะอีก Smooth สี่ก็เป็นตัว Gimbal สำหรับมือถือแต่ว่าตัวนี้เป็น Gimbal สำหรับมือถือ Compact แล้วก็ Mirrorless ที่ตัวไม่ใหญ่มากตัว tripod นะครับขาตั้งสามขาแบบนี้มาให้อยู่ในกล่องตัวล็อกกล้องครับเป็นน็อตตัวเล็กๆตัวนี้แล้วก็สายชาร์จนะครับเป็นสายชาร์จแบบ Type C แล้วก็ที่ผมเห็นแปลกใหม่กว่าตัวอื่นนี่ครับตัวสายรัดข้อมือก็มีมาให้เดี๋ยวขออนุญาตวางไว้ตรงนี้นะครับขั้นตอนแรกก็ไอตัว tripod นะครับใส่เข้าไปเลยครับมีรูอยู่ด้านล่างเราก็หมุนมันเข้าไปเลยแบบนี้แล้วก็ล็อกให้ตึงๆมือใส่ตัวนี้ก่อนเพื่อเราจะได้ตั้ง balance ตัว Crane M สอง นะครับสังเกตง่ายๆตัวหนังสือจะไม่กลับหัวกลับหางอันนี้ถือว่าตั้งถูกแล้วนะครับตัวเพจตัวนี้ครับสไลด์ใส่ตัวเพจหลักมันได้เลยตัวเพจหลักตัวนี้นะครับก็เหมือนเดิมจะมี safety กันเพจหลุดมาให้ เผื่อบางทีเราลืมหมุนล็อกนะครับ ตัวนี้ก็ยังมี safety มาให้เราอยู่กล้องครับวันนี้กล้องที่ผมเลือกมาใช้นะครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยนะครับแต่ว่าของผมจะเป็น Mark สาม อยู่ซึ่งตอนนี้เขาไปถึง Mark ห้า Mark หก แล้ว frame rate นี่แบบ เก้าร้อยหกสิบ frame rate โอ้โหโหดมากๆอันดับแรกเอากล้องทาบไปกับเพจเลยครับแล้วก็น็อตล็อกครับล็อกกับกล้องไว้เลยครับก็ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย นะครับถ้าเกิดเราจะตั้ง balance นะครับเราต้องเปิดเครื่องตัว อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย ก่อนนะครับเพราะว่าเวลาเราเปิดเครื่องมาสังเกตเห็นไหมครับตัวเลนส์มันจะยืดออกไปเพราะฉะนั้นเราต้องเปิดเครื่องก่อนเพื่อตั้ง balance ในตอนที่กล้องมันทำงานก็เดี๋ยวคลิปตั้ง balance นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกทีนึง
Just another boy.
I come to take.
อันนี้ก็ตั้ง balance เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เริ่มจากฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้นะครับจะมีอะแดปเตอร์ไว้เสียบสายชาร์จ Type C ให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบต built-in แล้วนะครับ เราไม่สามารถถอดแบตออกมาได้ การชาร์จแบตครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะอยู่ได้ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงในการใช้งาน ถัดลงมาจากรูชาร์จนะครับ ก็จะเป็นตัว W กับ T นะครับ ถ้ากล้องตัวไหนสามารถเสียบแล้วก็เชื่อมต่อกับไม้กันสั่น Crane M สอง ตัวนี้ได้นะครับ ก็จะสามารถใช้ตัวซูมตัวนี้ได้ มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเห็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ มีลูกศรให้ดันขึ้นค้างไว้ ตัวนี้จะเป็นการเปิด แล้วการปิดก็ดันขึ้นค้างไว้เหมือนเดิม แล้วถัดลงมาครับ คือการกดเข้าฟังก์ชันเมนูเพื่อตั้งค่าต่างๆ ของตัวไม้นะครับ มาดูที่ตัวด้านหลังของตัวไม้ gimbal นะครับ ด้านหลังก็จะมีหน้าจอ โอ แอล อี ดี มาให้บอกโหมด แล้วก็การตั้งค่าต่างๆ จะอยู่ในนี้ ตัวนี้จอยสติ๊กนะครับ จะปรับขึ้นลงซ้ายขวา แล้วก็เป็นตัวเลือกเมนูเลื่อนเมนู แล้วก็ตั้งค่าต่างๆ ใช้ตัวจอยสติ๊กตัวเดียว ถัดลงมาครับที่เป็นจุดแดงๆ ถ้าเกิดกล้องตัวไหนสามารถเชื่อมต่อกับ Crane M สอง ได้ ตัวนี้ก็จะสามารถใช้ตัว Record ผ่านตัวไม้ Crane M สอง ได้ ถัดมาครับเป็นตัว M ตัว M ตัวนี้ก็คือตัวเปลี่ยนโหมดการใช้งาน Gimbal นะครับ ตัวนี้นะครับให้มาทั้งหมด ห้า โหมดนะครับ ก็จะมี พี เอฟ คือ Pan Follow นะครับ ตัว L ก็คือ Lock Follow ล็อกแกนทั้งหมด แล้วก็ตัว F นะครับคือ Full Follow ไม่ต้องใช้ Joystick เลยครับ ใช้มือ pan tilt ขึ้นลงได้ แล้วก็จะมีโหมด พี โอ วี นะครับ คือโหมด Lock Gimbal ให้สามารถเอียงซ้ายเอียงขวาได้ แล้วก็จะมีโหมด V นะครับ โหมด V คือโหมดที่ควงสว่าน ตัวนี้ให้มาเหมือนรุ่นพี่เลย ห้า ฟังก์ชันในการใช้งานตัว gimbal ตัวนี้ ด้านหน้าครับ ตรงนี้ตัวแดงๆนะครับ เราจะมีเห็นตัวลูกกุญแจล็อกกับปลดล็อกนะครับ ตัวนี้เวลาเราปิดเครื่อง เราสามารถที่จะล็อก gimbal ไม่ให้หมุนไปหมุนมาได้นะครับ ถัดลงมาครับเป็น trigger นะครับ ตัวนี้ trigger ตัวนี้ใช้งานไม่ยากครับ กดหนึ่งทีค้างไว้เลยครับ อันนี้จะเข้าโหมด Sport Mode แล้วก็กดสองทีเป็น Reset Gimbal กดสองทีนะครับ แล้วก็กดสามทีจะเป็นเซลฟี่นะครับ ตัวกล้องตัวไม้ gimbal นะครับ จะทำการกลับมา สามร้อยหกสิบ องศา ก็โหมดในการใช้งานของตัว Crane M สอง นะครับ ตัวนี้มีแค่ ห้า โหมด แล้วก็ trigger ใช้งานได้ประมาณนี้ เพียงพอกับการใช้งานกับตัวไม้ Crane M สอง นะครับ ตัวนี้ ซึ่งถ้าเกิดใครใช้กล้องที่ไม่หนักมากนะครับ ผมบอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอนนะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับตัว Crane M สอง ตัวนี้โดนใจเพื่อนๆคนไหนบ้างหรือเปล่าถ้าเกิดใครที่มีกล้องเล็กๆแบบนี้นะครับ หรือว่ากล้องที่เป็น mirrorless ที่ไม่ใหญ่มากแล้วก็เลนส์ไม่ยาวมากนะครับ สามารถที่จะใช้กับ Crane M สอง ได้เลย ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ มาลองเล่นลองจับดูก่อนได้ที่ร้านเทพแกดเจ็ตของเรานะครับ ทางหน้าร้านของเรามีพนักงานคอยให้คำปรึกษา แล้วก็มีตัว demo ให้เพื่อนๆ ลองเอากล้องเข้ามาลองเล่นดู ทางร้านเทพแกดเจ็ตของเราแนะนำให้เอากล้องเข้ามาลองที่หน้าร้านดีกว่า จะได้รู้ว่าตัวเองชอบหรือเปล่า ถ้าเกิดชอบก็เกี่ยวกลับบ้านไปเลย ถ้าเกิดไม่ชอบก็วางมันไว้ตรงนั้นนะครับ ก็เราจะได้รู้เราจะได้ไม่เสียตังค์ฟรี ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ ทางร้านเทพแกดเจ็ตของเราลงคลิปกันทุกวันเลยนะครับ เวลา สองทุ่มทั้งทาง Facebook และ YouTube ส่วนวันนี้ผมหมดเวลาแล้วครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า gadget ดีๆ แบบนี้มีมาอีกแน่นอน ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เบามากครับเนี่ย
Don't be fooled. This girl's not another brother.
ไม่รู้สึกเกร็งเลยครับ เบาสุดๆ
I can be a girl in a man's game. A diamond in the dirt. I'm pretty, but if you're in my way, might cut you till you hurt. 'Cause I can work, I can curse with the best of them. I can